แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่กำลังมองหางานอยู่ต้องดูคลิปนี้นะคะ กรมชลประทานเดินหน้าจ้างแรงงานชลประทาน ตามนโยบายของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยอดทะลุแล้วกว่า สี่หมื่น คน หวังสร้างรายได้ทดแทน และบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่เกษตรกรและประชาชนในช่วงฤดูแล้งนี้และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทาน ได้เปิดเผยถึงความก้าวหน้าโครงการจ้างแรงงานชลประทาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรว่า กรมชลประทานได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยการดำเนินโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการปฏิบัติงานด้านงานซ่อมแซม บำรุงรักษาขุดลอกปรับปรุงงานชลประทาน โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานก่อสร้างแหล่งน้ำ และระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนหรือชนบท แก้มลิง การจัดการคุณภาพน้ำ และโครงการป้องกันและบรรเทาภัยจากน้ำสำหรับหลักเกณฑ์การจ้างแรงงานนะคะ จะพิจารณาจ้างแรงงานตามลำดับได้แก่ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรกรในพื้นที่ สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ ประชาชนและผู้ใช้แรงงานทั่วไปในพื้นที่ หากแรงงานที่ต้องการในพื้นที่เป้าหมายมีไม่เพียงพอ จะพิจารณาจ้างเกษตรกรหรือแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงตามลำดับนะคะซึ่งปัจจุบันมีการจ้างแรงงานไปแล้ว สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้า ของแผนงาน โดยจังหวัดที่มีการจ้างแรงงานมากที่สุด สาม ลำดับแรกนะคะ ก็จะมีอุบลราชธานี สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน นครพนม สองพันสามร้อยสิบสี่ คน นครราชสีมา สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ คน และทั้งนี้กรมชลประทานยังคงเดินหน้ารับสมัครจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่องให้ได้ตามเป้าหมาย แปดหมื่นหกพัน คน จึงขอเชิญชวนเกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ โดยสามารถติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ นะคะ